สวัสดีครับโปเต้นะครับ วันนี้กลับมาพบกับทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องของ การเล่นกอล์ฟเนาะ ของแต่ละคนเนี่ยมันก็มี เรื่องของระดับฝีมือในการเล่นนะครับ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าการเล่นกอล์ฟเนี่ยมันก็เหมือนกับการศึกษานะครับ มันมีตั้งแต่ชั้น เนสเซอรี่เนาะจนถึงปริญญาเอกเลยเอางั้นเลยทีเดียวเล่นกอล์ฟก็เหมือนกันครับเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าการเล่นกอล์ฟเนี่ยมันก็มีเรื่องของ ระดับของฝีมือเหมือนกันฉะนั้น บางครั้งบางอย่างเนี่ยเวลาเราเล่นกอล์ฟเราควรจะประเมินว่า ตอนนี้ ฝีมือของเราอยู่ในระดับไหน นะครับ ตีออกไปแล้วเนี่ย มันควรจะได้ประมาณไหนอ่ะ คือผมเข้าใจว่าไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือจนระดับมือโปรก็แล้วแต่ คุณต้องการช็อตที่ดีอย่างเช่นตีตรงเข้าเป้าได้ระยะโอ้โห ตีตรง เข้าเป้าได้ระยะไอ้3ข้อเนี้ย มันเป็นความต้องการสูงสุดของคนเล่นกอล์ฟแหละ แต่บางครั้งเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าเฮ้ย เราได้ขนาดนั้นจริงไหมสิ่งที่โปเต้พูดเนี่ยโปเต้ไม่ได้ว่าใครหรือว่าโปเต้ไม่ได้มา เขาเรียกว่าอะไรนะตอกย้ำว่าเฮ้ยฝีมือคุณยังไม่ดีคุณไม่ต้องคิดขนาดนั้นไม่ใช่ครับ โปเต้กำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วการเล่นกอล์ฟเนี่ยถ้าคุณเข้าใจระบบพื้นฐานของตัวคุณเองเข้าใจเลเวลของตัวคุณเอง การเล่นกอล์ฟของคุณจะมีความสุข นะครับหลายคนเป็นมือใหม่เนาะ ตีไปปั้ง เนี่ยไม่ตรงครับ เนี่ย ได้ระยะ แต่ไม่ตรงเลย หรือบางคนบอกเนี่ย ตีตรงแต่ไม่ได้ระยะเลยโปรทำไงดี อ่ะผมในฐานะของคนสอนเนาะ ผมบอกว่าผมรู้ว่าผมต้องทำยังไง และผมในฐานะที่ผมเป็น player เช่นเดียวกัน ก่อนที่จะไปเป็นคนสอน ผมรู้ดีว่าสิ่งที่นักกอล์ฟต้องการคืออะไร แต่ผมกำลังจะบอกว่าของบางอย่างคุณต้องใช้เวลา คุณต้องใช้ความอดทนสูงมาก ในการที่จะพัฒนาตัวเองฉะนั้นสิ่งที่โปเต้กำลังจะบอกว่าเฮ้ยคุณอดทนค่อยๆทำค่อยๆฝึกฝนความอดทนจะพา ทุกอย่างที่คุณต้องการ มาเอง คุณอดทนพอไหม และ คุณพยายาม มากแค่ไหน นะครับ ตีกอล์ฟมีระดับมีเลเวลมีฝีมือ ใจเย็นๆครับทุกคนเก่งได้ ผมพูดเสมอแต่ต้องใช้เวลา ฉะนั้น อดทนเยอะๆสำหรับมือใหม่อดทนเยอะๆสำหรับคนที่แก้วงสวิงอดทนเยอะๆสำหรับคนที่ต้องการ up level ตัวเอง เป็นกำลังใจให้ครับ สู้ๆนะครับสวัสดีครับ